มันนอนคอตกคอตกแบบคอจะขาด ฮัลโหลทำไมมันนอนอย่างนั้นน่ะ มาแล้วมาแล้วนี่เขาวิ่งมาจากหน้าบ้านเลย
จริงๆเขาร้องดังตั้งแต่
เออร้องดังเลย
ยังไม่เห็นตัวเลย
ยังไม่เห็นตัวเขาก็ร้องดังเลยร้องดังมาจากหน้าบ้านเลย
จำเสียงได้
เดี๋ยวรอก่อนนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอลีนาไปล้างจานให้ก่อน ผมใส่น้ำแมวไว้แบบเนี้ยรู้สึกว่ามอมแมมอ่ะไม่กินเลย ไม่แตะเลยเดี๋ยวว่าจะลองซื้อน้ำพุแมวแบบที่ซื้อเอาไว้ให้ลอกี้ รอแป๊บรอแป๊บนะครับคุณชายมอมแมม เขามอมแมมเนี่ยเขาเรียกว่าคุณชายพเนจรเดี๋ยวมอมแมมกินเสร็จเดี๋ยวดูว่าจะนอนหรือว่าจะไปไหนต่อเดี๋ยวลองเอาของลอกี้มาตั้งดูดีว่ามอมแมมจะกินหรือเปล่าถ้าเป็นน้ำพุแมวแบบเนี้ย กินไหม ไม่กิน
เดี๋ยวเอาแต่อาหารเขาแหละ
<laughs> น้ำไม่ยุ่งมุ่งแต่กับข้าว เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหน
กินหมดแล้วสิเอาหมดหน้าที่เขาสิ
ไปไหน
หมดหน้าที่มาแมมแล้วสิ <laughs> แหมกินแล้วไม่อยู่กันด้วยกันเลยนะ
เออ
กินแล้วกลับเลยไง
ไม่ได้ไม่ยอมหรอกไปนอน อึ๊บ
ไม่บังคับมัน บอกมันนอนจนเบื่อแล้ว
เออ กินเสร็จแล้วก็นอนนี่ นอนนี่เลยกินเสร็จแล้วอ่ะหัดนอนให้คนให้อาหารเขาชื่นใจหน่อยได้ไหม ไม่ได้กินเสร็จแล้วก็สะบัดตูดเดินหนี อ่ะโอเคมอมแมมเขาเปลี่ยนมาเป็นท่านอนสบายๆของเขาแหละนอนหลับเรียบร้อย 100% แล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้มอมแมมเขานอนต่อไปตอนนี้ผ่านไปประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับมอมแมมก็ยังนอนอยู่เหมือนเดิม นอนสบายเลย แสดงว่าการตัดไข่นี่ได้ผลเกินคาดปกติกินเสร็จแล้วไม่อยู่นะกินเสร็จแล้วก็จะไปต้อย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  อันนี้กินเสร็จแล้วก็นอนแล้วก็นับวันเริ่มนอนนานขึ้นนานขึ้นนานขึ้นทุกวัน อ้าว พูดถึงไม่ได้พูดถึงหูกระดิกเลยตื่นแล้วตื่นแล้วเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่านอนแล้วเปลี่ยนท่านอนเอาไปแล้ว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 
ไปแล้ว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 
อ่ะนอนต่อ
อ้าว
<laughs> นอนต่อ เนี่ยมันเล็กเกินไป ไปแล้ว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 
เอาลงมานอน
อ้าว <laughs> ลงมานอนเฉยเลย นึกว่าจะไปซะแล้วเออดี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  ดีมากดีมากเดี๋ยวถ้ามอมแมมอยู่ถึงเที่ยงนะถึงบ่ายนะ
ก็ดีแล้ว
ขนมเลียแมว1อัน
มาณนั้น
ตื่นแล้ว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 จะนอนต่อหรือจะไปดูดิ
ออสเตรเลีย แล้วก็มี
เอานอนต่อเว้ยเฮ้ยหลับตาหลับตาแล้วหลับแล้ว
อังกฤษ
เออหลับต่อหลับต่อเออวันนี้นอนนานว่ะเออดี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 
เยอรมันก็มีค่ะ ทีนี้ เคสของพี่มีกรณีที่
<laughs> มันนอนคอตกคอตกแบบคอจะขาด ฮัลโหลทำไมมันนอนอย่างนั้นน่ะ ฮัลโหลเลือดตกหัวหมดแล้วมั้งเนี่ย ดูมันนอนดิ ฮัลโหล จะไปกวนมันก็กลัวเดี๋ยวมันไม่นอน ดูมันนอนคอตก มันนอนคอห้อยเลย สงสัยเลือดจะตกหัวแล้ว <laughs> ลงมานอนด้านล่างต่อแล้ว ตื่นเพิ่มแล้วตื่นเพิ่มแล้ว <laughs> ชีวิตวนเวียนอยู่แค่เนี้ยนอนบนแล้วเมื่อยมานอนล่างนอนล่างแล้วเมื่อยมานอนบนต่อ <laughs> ดีดีดีชอบชอบแบบนี้แหละดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปไหนกินข้าวเสร็จออกมานึกว่ามอมแมมไปซะแล้ว <laughs> ไม่อยู่บนนี้ไปนอนอยู่ใต้ท้องรถแทน หรอเขาเปลี่ยนที่บ่อยเปลี่ยนที่เก่งเหลือเกิน ล็อกกี้กินไหม กินเปล่า ซองไหม
ไอพี่ด้วยไอพี่
พี่ ดูซองดูซองลองดูซอง มาจำซองได้จำซองได้นั่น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  ใจเย็นใจเย็นแป๊บหนึ่ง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 กินแบบนัวๆเลยเห็นซองแล้ววิ่งเข้าใส่เลยเนี่ยไอ้มอมแมมก็นั่งมองเลย
มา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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มากินมาตัวเอาให้มัน
สงสัยจะเห็นซองเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวมันนอนรออยู่มันนอนรออยู่อ้าวมามอมแมมตาเราแล้วนะ
เอา
กินของว่างมาตาเราแล้วมา
เขาก็เป็นแปลเหมือนกันนะ มันก็กินเป็นเหมือนกันนะ
<laughs> ของชอบเขาเลย เว้ย อย่าหายใจแรงสิ อยากลองกินว่ามันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอวะ มับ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 เลย
ไม่กินเร็วล่ะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นรูดไม่ทัน
เฮ้ย
<laughs>
เร็ว ไม่ทันใจมอมแมม
ไม่ทันใจมอมแมม เดี๋ยวไปล้างรถก่อนนะเดี๋ยวฝากเฝ้าบ้านด้วยนะมอมแมมนะ เฝ้าสองตัวนู้นไว้ด้วยอย่าให้มันออกมานะไปแล้วนะเดี๋ยวมาฝากเฝ้าบ้านไว้ด้วยนะ
ไปไหนอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ อันวิ่งไปอ่ะ
อยู่ๆมันกัดมอมแมมเฉยแล้ว
มานี่มา เอาวิ่ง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 
โอ้วิ่งขาวิ่งขาตัวเอาไอ้นั่นมาเล่นกับมันดิ ไม้ เล่นไหม
ไม่เป็นไรหรอก
ตุ๊บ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 
มาเดี๋ยวมานะมาแมมอยู่นี่แหละ น่ะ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 เออนั่นแหละ นั่นแหละเขาเล่นนะ หรอ
หัวจะปวด
แล้วมาเล่นตอนคนจะ ทำธุระ
อยู่ตั้งนานไม่เล่นมาเล่นตอนคนจะไปเนี่ย เฝ้าบ้านด้วยไม่ต้องไปไหนเลย นั่งอยู่ตรงนี้แหละ เอา
อ้าวไปแล้วเหรอ
บอกไม่ต้องไปไหน ไปไหนล่ะ
เดี๋ยวมา แล้วเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพาไปรับมันไปเลย ไปไหนอ่ะ
อ๋อมานั่งกินน้ำ
อ้าวน้ำมีให้กินไม่กิน
อ๋อเหรออ่ะไปถอยหลังเลย ไม่โดนมันหรอกไป มอมแมมกินน้ำเสร็จเข้าบ้านนะ การล้างรถวันนี้ล้มเหลวนะครับ จะไปใกล้ๆบ้านใกล้ๆบ้านเขาก็บอกว่าปิดนะแฟนเขาให้ปิดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแฟนเขาจะไปต่างจังหวัดก็เลยมาที่ใหม่แถวมิตรไมตรีคนเยอะอีก โอเคกลับไปหามอมแมมต่อ
ทำไมเดี๋ยวนี้เขา ล้างรถกันเยอะวะ
<laughs> เขาคงขี้เกียจล้างเองเหมือนเราแหละ ดูดิขี้นกจมเลอเลย หลังจากที่เราได้ทำการไหว้วานให้มอมแมมกินน้ำเสร็จแล้วกลับไปเฝ้าบ้านต่อนะครับมอมแมมน่าจะไม่ฟังเรา <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตามล่าหามอมแมมกันถ้าเจอมอมแมมก็พากลับบ้านเหมือนเดิมจากที่สอดส่องดูนะครับจุดที่มอมแมมอยู่ทั้งสองฝั่งก็ไม่มีนะครับ สงสัยแอบไปนอนบ้านอื่นแล้วแหละไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอเขามาเองแล้วกันไปกลับได้ มาแล้ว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 5 โมงเย็นนะมานั่งคอยมานั่งรออาหารเย็นแล้ว
ดูทำหน้าดิ
<laughs> นี่แล้วก็บอกว่าให้เฝ้าบ้านก็ไม่ยอมเฝ้าบ้านให้ทีอาหารกินจังทีให้ทำงานไม่ทำ มนุษย์บ่นมากกินของเก่าก็ได้ ตอนนี้หมดแล้วนะครับหมดแบบเตียนเลยเขาเลียขอบจานเลยตั้งแต่ตัดไข่มาเนี่ยกินเยอะมากเลยนะมอมแมมกินเสร็จแล้วนะครับถือโอกาสอุ้มเข้าบ้านเลย อุ้มเข้าบ้านเลยเดี๋ยวให้เขาเดินสำรวจ
มาแมม มาแมม
นี่ เอาเล่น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 เอาเล่นเล่นเล่น
มาแมม อันนี้เลยอันนี้เลย อันนี้ มันไม่ชอบมันไม่ชอบ
มันกลัวมันกลัว
มันไม่ชอบมันไม่คนที่ ตัวเล็ก
เอา ไอ้ตัวเล็กมาเดี๋ยวดูดิดูดิ
แมมเนี่ย แม่แมมเนี่ย
ดูดิมันกับตัวเล็กจะเป็นยังไง
เลยกลัว
อย่าขู่สิ
สงสารมัน
มอมแมม มอมแมม มุดขาใหญ่เลยเว้ยกลัว
แมมครับนี่ แมมครับ เออเปิด
<laughs>
ให้แมมตัวนี้
อยู่นี่แหละไปไหน หาความช่วยเหลือ อ่ะไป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 
ให้ตาก่อน
อ่ะได้
มา โอ้
โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเห็นไหม ว้าเห็นไหมมัน เอามาก่อนเอามาก่อนเช็ดตาก่อนจะได้สะอาด สงสาร
<laughs> วิ่งพรวดเลยเห็นไหมพอเขาอยู่ข้างนอกเขาก็จะสงบ พอเขาอยู่ข้างใน <laughs> ดินพ่านเลยนี่ลีนากำลังเช็ดขี้ตาให้มอมแมมนะครับ
เอาขึ้นเดี๋ยว
เกอะเกอะกังกังเย็นไว้เย็นไว้นิ่งไว้โอเคออกแล้ว ตาสดใสขึ้นหน่อยเห็นไหมฟินฟินเพลินเพลินเลยนอนเนี่ย เพลินเพลินฟินฟินเลย ไปละไปละสงสัยคืนนี้เขาไม่อยากนอนนี่เอาไปไหนแล้วล่ะอ้าว อ่ะ จะไปก็ออกไป เอาไม่ไปเว้ย เอามาแมวเอาไง อ่ะ อ้าวไปนอนหน้าบ้านเฉย นึกว่าจะไม่มาแล้วหรอมาเว้ย เพิ่งนอนมาแน่เลยเมื่อกี้ตัวว่าอะไรนะ
เมื่อกี้เขาเปิดมาแล้วอยู่ดีมันออกมาจากใต้รถแล้วมันยืดมาเลยแปลว่ามันนอนใต้รถอยู่ตั้งนาน
อ้าวเหรอ อ๋อแสดงว่าเขานอนใต้รถ
หรอดูหน้าดิดูหน้ามันเปิด
อ๋อ <laughs> นอนอยู่ใต้รถเหรอครับนะ ฮะทำไม
ไปเลย เฮ้ยแต่
ไม่ไปนอนตรงนั้นล่ะ
มอมกินแล้วนี่มอมแมมกินแล้ว
มอมแมมกินแล้วนะ
ไปนอน
ไปนอนไหมนอนไหม
กลางมุ้ง กลางมุ้งเลย
อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง
มานี่นี่นี่
เรากินข้าวแล้วอ่ะมอมแมม
มันกินอะไรอีก
เรากินข้าวแล้วอ่ะ มอมแมมไปไหนมอมแมมอยู่ข้างในเนี่ยแหละ นอนนอนโซฟานุ่มนะ โซฟานุ่มกว่าเตียงที่มอมแมมนอนอีกนะรู้ปะใครมีคาถาว่าวให้แมวอยู่บ้านบ้าง อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเมียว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 จงอยู่ในบ้านมันจ้องข้างนอกใหญ่แล้วเว้ย มันจะออกข้างนอกใหญ่เลยหาทางออกข้างนอกอย่างเดียวเลย <laughs> อยู่ในบ้านดิไม่อยู่ในบ้านนะในบ้านน่าอยู่จะตายปฏิบัติการเกาคางมอมแมมจนกว่ามอมแมมจะหลับ ท่าทางจะหลับยาก ดมอะไรของเขาวะ มอมแมมหาอะไรอะ ตัว มันหาอาหารเปียก เนี่ยเห็นว่าช่วงเนี่ยเสียไข่นะก็เลยยอมให้กินวันละ3 มื้อเนี่ยเดี๋ยวต่อไปไม่ได้นะต่อไปเหลือแค่2 มื้อพอนะกินเกินหน้าเกินตาลูฟี่กับลอกกี้ เข้าใจไหมมอมแมม อันนี้ถือว่าแลกกับไข่แล้วกันนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวดูหลังจากมอมแมมกินเสร็จแล้วเขาจะขึ้นไปนอนหรือว่าจะเดินออกไปเลยถ้าเดินออกไปเลยเราจะไปลากมอมแมมเข้ามาแล้วก็เอามาไว้ในบ้าน แต่ถ้ามอมแมมกินเสร็จแล้วปุ๊บขึ้นไปนอนก็ เดี๋ยวไปกางมุ้งให้ อ่ะเส้นทางของเธออ่ะ ปึ๊บ <laughs> ออกออกออก โอเคโอเคโอเค ลีนาบอกว่าอย่าไปบังคับมันมากเดี๋ยวมันไม่อยากมาอีกเลยโอเคโอเค
บังคับเยอะๆแต่มันไม่อยากมาอีก
<laughs> โอเคโอเคก็ได้ก็ได้